สวัสดีครับ ผม นาย Rames Sonto นักศึกษาจากมหาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สาขาดนตรีศึกษานะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ถ้าได้กลับไปเป็นครูที่บ้านเกิด ก็จะมีหลายอย่างที่อยากกลับไปทำมากนะครับ เพื่อในการพัฒนาเด็ก อยากให้เด็กมีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น ในการ ดำเนินชีวิตนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ที่เราจะพูดถึงใน ที่อยากกลับไปเป็นครูที่บ้านเกิดนะครับ อย่างที่หนึ่งครับ ดูความสามารถ ของเด็กนักเรียนแต่ละคนนะครับ ว่า เด็กนักเรียนแต่ละคนนั้นมาเรียนในห้องเรียนของเรา จะมีความสามารถความถนัดในเรื่องอะไรได้บ้าง ถนัดการเล่นดนตรี มีความสามารถการด้านออกแบบ มีความสามารถในการ ด้านศิลปะหรืองานอาร์ตนั่นเอง หรือว่ามีความสามารถในแบบเรื่องต่างๆนะครับ ว่าเด็กสามารถถนัดอะไร เราจะดึงความสามารถของเด็กนั้นมานะครับ สอง ให้นักเรียนที่มีความสามารถของแต่ละคน มาใช้ให้ตนเองถนัดก็ เราจะแบ่งเป็นกลุ่ม ถนัดเล่นดนตรี จะมีดนตรีไทยกับดนตรีสากล ก็อยู่กลุ่มเดียวกันในการถนัดเล่นดนตรี ถนัดเรื่องการออกแบบ มันมีออกแบบเสื้อผ้า ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ถนัดในเรื่อง ศิลปะหรืองานอาร์ตในการวาดภาพจินตนาการ หรือถนัดในด้านหัตถกรรม หรือด้านร้องเพลง ที่เด็กถนัดนะครับ เราจะดึงความสามารถของเด็กมาใช้ในแบบในที่ตัวเองถนัดนะครับ เพื่อให้เด็กมีความความสามารถต่อยอดไปได้อีก หลายนะครับ เพื่อให้ต่อยอดกับเด็กแต่ละคน ให้เด็กที่เด็กมีความสามารถและความถนัดนะครับ ก็ สามารถทำให้เด็กแบบ มีระเบียบวินัยในการทำงาน สามารถแบบ มีความสามารถคิดสร้างสรรค์สิ่งที่แปลกใหม่ได้ หรือว่าแบบ ให้เด็กสามารถต่อยอดไปได้อีก ในแบบ ด้านมหาลัยอะไรอย่างนี้ครับ ต่อยอดว่า เราถนัดในเรื่องนี้ เราจะเป็นอะไรในต่อไปนะครับ ก็ต่อยอดขึ้นไป ต่อยอดขึ้นไป ว่าจะถนัดแบบไหนอะไรบ้างอย่างนี้ครับ สามนะครับ นักเรียนที่มีความสามารถ ได้มีอาชีพนะครับ คือ สามารถ ความสามารถของเด็กนักเรียนเนี่ยแต่ละคนนะครับ สามารถต่อยอดให้ได้มีอาชีพ มีรายได้ เสริมในช่วงเวลาเรียน เช่นการเล่นดนตรีครับ ก็มีสามารถเสริมได้ในการแบบ เปิดหมวก ออกแบบก็สามารถออกแบบผลิตภัณฑ์ได้รายได้